สวัสดีครับเจเจ สวัสดีครับคุณยาย ในที่สุดซัง ก็ว่ายน้ำมาถึงฮ่องกงแล้ว และ พอซังมาถึงซังก็เห็นพ่อกับป๊าป๊ากำลังซ้อมร้องเพลงอยู่แล้ว เดี๋ยวซังพาไปดูเวทีที่ป๊าป๊าร้องเพลงนะ ไปกันเลยเดี๋ยวซังพาไปดู
สวัสดีครับ
เรียบร้อยครับผม และนี่ก็คือ Polca Family Day นะครับผม at Hong Kong นั่นเอง
ใช่ เราถึงฮ่องกงแต่เมื่อวานวันนี้เราก็ตื่นเช้ามาแล้วก็ซ้อมซ้อมซ้อมเสียง warm อะไรนะซาว เสียง
Sound check ไป เรียบร้อยแล้ว
sound check ไม่ใช่ซาวเสียง ตอนนี้ก็
ใหญ่ซังก็ว่ายน้ำมาถึงแล้วนะครับผมที่ฮ่องกงครับ
ถึงที่ฮ่องกงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นฝั่งแล้วก็สลัดน้ำให้น้ำเค็มให้ออกจากขนนะครับก็เดี๋ยว่จะเข้ามาเร็วๆนี้แหละครับ
ใช แกอาจจะเท้าดำนิดนึงเพราะแกเดินมา
ครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคน
ได้อะ
มันก็นานแล้วนะที่เราคบกัน แต่ทำไมใจฉันไม่เคยเปลี่ยน
สวัสดีค่ะ
ตั้งถ่ายอะไรถ่ายติดแต่หน้า
ใช่
ติดแต่หน้า
ตั้งถ่ายกล้องมัน
งั้น ซังไปอยู่
ถ่ายเห็นหนูแล้วลูกแบบฟ้าดูให้อะดูนะนี่ถ่าย
มันเห็นแต่หน้า
ฝั่งนู้นได้ไหมโอเคซังติดไมค์ไว้แล้ว
โอเค
ติดไมค์ไว้แล้วเหรอหนูกลืนลงไปเหรอ
ใช่ วันนี้พ่อกับป๊าป๊างานใกล้เริ่มแล้วตื่นเต้นกันไหมฮะ
<laughs> นี่หนูฝึกพิธีกรเหรอลูก
ใช่
เก่งมากเลย
เหรอ
ก็ป๊าป๊ากับพ่อเป็นคนสอนไง
อ๋อโอเคอ่ะงั้น
อ๋อ แล้วนี่เขาบังคับหนูหรือเปล่าครับหรือหนูอยากทำเอง
ซังอยากทำเอง
ฟังอย่าทำเอง
มันเหมือนพ่อกับป๊าป๊าที่เป็นพิธีกรไง
โอเคเก่งมากงั้นป๊าต่อก่อนเร็วตอบลูกก่อนลูกถามว่าตื่นเต้นไหม
อ๋อ โอ้ย วันนี้ตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าเราได้มาเป็นครอบครัวครั้งแรกที่ฮ่องกง
ครับ แล้วตังตื่นเต้นไหมครับลูก
ไม่รู้ ซังตื่นเต้นมากๆเลยเพราะซังมาฮ่องกงครั้งแรก
อ๋อเหรอสมาร์ทโฟนครั้งแรกเหรอครับ
ใช่
ใช่เพราะว่าครั้งก่อนจังว่ายมาแล้วก็แกก็ว่ายกลับไป
อ๋อใช่ อ๋อ
ใช่แล้วยังไม่พอ
ยังไม่พอ
และเรายังมาแบบครอบครัวด้วยกัน
อ่าครั้งแรกเนอะ
ทั้งหมด 3 คนเลย
ใช่
แล้วพ่อกับป๊าป๊ามาถึงก่อนฟัง ไปเที่ยวไหนกันมาแล้วบ้าง
ไม่บอกหรอกครับเป็นความลับ
โอ้ยความลับเหรอ
พูดเล่นแบบป้ากับพ่อแค่ไปกินข้าวกันครับไปกินข้าว
อ๋อไปมาเมา
หม่ำหม่ำกู๊ดบอยครับ
โอ้กูดบอย
แล้วซังกินอะไรมาในทะเลในท้องทะเลซังแวะผ่านกินตัวอะไรมาบ้างครับ
โอ้ ยสั่งกินทั้งแมงกะพรุนหัวกระสุน และกินแซลมอน
กินแซลมอน
กินทูน่าแล้วซังก็แอบไปกินมาการองมาด้วยนะ
มาการองเหรอทะเลเป็นรสชาติอะไรครับมาการองรสชาติอะไร
รสชาติซีฟู้ด
มาการองอูนิ
สาหร่าย
ใช่อูนิแล้วก็หอยโอตาเตะ
โฮตาเตะโฮตาเตะ
ใช่ โอเคครับเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราไปโชว์การแสดงให้เจเจละ เจเจละคุณยายชมกันนะแล้วพบกัน
คร
บ๊ายับาย
บ เจอกันนะครับ
สมมติว่ามีเรื่องกับใจ หรือต้องยุ่งกันอีกแค่ไหนโปรดฟังไว้เพราะนี่คือคำตอบสุดท้าย
New FAM-MEETING in Hong Kong 尖叫声给 Polcasan。
พูดให้เธอนั้นทนฟังหน่อยถ้าใจฉันพูดรักบ่อยๆมันคือความจริงที่เก็บจนล้นใจ จากใครที่รักเธอ
แต่ตึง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  ตึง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 โยน
จากนี้กับมีความหมายมอบพลังที่วิเศษให้กับคนไม่พิเศษแบบฉันคนนี้ไม่เคยคิดและฝันว่าวันนี้ของฉันจะมีจริงแค่มีใจ everything is magic
ขอขอบคุณป๊าป๊าและพ่อพ่อที่ทำให้ตังเกิดมานะฮะ
เธอจะไม่รู้ว่าเธอ กลับดูสวยงาม โชคดีที่มีเธอมีคนที่มาเดินด้วยกัน อีกครั้ง อีกร้อยพันไมล์ ขอบฟ้าที่เรามองอยู่คงไม่เจอสักวัน
เย้
เย้
จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับ Polca Family Day Tay New Fan Meeting นะครับ in Hong Kong
เย้ จังสักคึกอะไรลูก <laughs> มีความสุขไหมวันนี้ได้มา
ใช่วันนี้ตังได้เจอเจเจและคุณ
กี่คนประมาณเสียได้กี่คน
หลายหลายคน
หลายคน
10 ล้านคน
ครับวันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่พวกเรามาแบบ fan meet กัน 3 คนครบหน้าแบบ family นะครับ ก็ทุกคนแบบให้การต้อนรับแบบดีมาก
น่ารักทุกคนเลยครับผม
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ซังชอบไหมลูก
ตังชอบมากมากเลย
ใช่แล้วซังก็ได้เผยแพร่ดนตรีแบบไทยๆไปให้เจเจนะครับ
โอเค
คือดนตรีอะไรครับลูกตึ๊ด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 
ตื่นแล้ว
โอเคครับก็ไว้พวกเราจะมากันอีกนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็รักเจเจทุกคนและคุณยายทุกคนนะครับ
ครับผมไว้เจอกันนะครับทุกคนครับขอบคุณมากนะครับไว้เจอกันคร
รัก ขอบัคุณครับ
บ
บายบายอัญชลี
วันทา
วันทาอาภิวาท
อภิวา ท